สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DIY Canva Template นะครับ ทั้งหมดเลย นี่คือดีไซน์ที่ผมออกแบบไว้นะครับ มีทั้งหมด 30 แบบ สามารถให้คุณเลือกใช้ได้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ เลือกดีไซน์ที่คุณต้องการก่อนนะครับผม สมมติผมชอบดีไซน์นี้นะครับ คลิกไปที่ดีไซน์นี้ปุ๊บ หลังจากนั้นปุ๊บ คลิกไปที่ New Page นะครับ ผมอัปโหลดรูปสินค้าเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าเวลาท่านใช้ก็อัปโหลดรูปสินค้าเข้ามาก่อนนะครับ คลิกเลือกสินค้าที่ต้องการจะทำกรอบนะครับผม ขยายตามไซส์ที่ต้องการนะครับผม จากนั้นก็ทำการ Copy Template นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในสินค้าที่เราจะต้องใช้นะครับผม แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวหนังสือรายละเอียดสินค้านะครับ โอเค ตัวดีไซน์นี้ครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีให้ดูก่อนนะครับผม วิธีการทำง่ายๆนะครับ ungroup มันก่อนนะครับผม คลิกไปที่ดีไซน์ข้างหน้านะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยไอ้พวกสัญลักษณ์ข้างหน้านี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ลดแหลกนะครับ ลด 80% 80% นะครับ ถ้าตัวหนังสือเกินปุ๊บ เราก็ปรับไซส์มันนิดหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ในกรอบให้พอดีนะครับ หรือกรอบรูปแบบอื่นนะครับ สมมติผมชอบกรอบรูปแบบนี้นะครับ ให้คลิกที่ Copy Page ปุ๊บ แล้วก็เลือกสินค้าที่จะต้องการวางในกรอบนะครับผม สมมติผมเลือกตัวนี้ คลิกที่สินค้าปุ๊บ วางที่กรอบปุ๊บ หลังจากนั้นสินค้าก็จะเข้ามาในกรอบแล้วนะครับผม เท่านี้ก็เสร็จการวางภาพบนกรอบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคุณก็กดดาวน์โหลด เพื่อทำการเอาภาพสินค้าเนี่ย ไปอัปโหลดบนทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ ตัวเทมเพลตนี้ผมออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่มี ทักษะทางด้านการดีไซน์ หรือจริงๆมีทักษะแล้วแต่ว่า ต้องการความรวดเร็วในการทำภาพนะครับผม เพราะว่าตัวโปรแกรม Canva เนี่ย สามารถทำภาพได้ออกมา เป็นร้อยๆภาพภายใน 1 วันนะครับผม เพียงแค่คลิกลากวางหรือว่า Copy ปุ๊บเปลี่ยน text แล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้ชอบสีที่ผมออกแบบไว้ ก็สามารถเปลี่ยนสีตามที่ต้องการได้เลยนะครับผม ก็หวังว่าตัวนี้จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานนะครับผม รวมถึง save cost save งบประมาณในการจ้างพนักงานกราฟิก หรือว่า คนที่ทำภาพนะครับผม ขอบคุณมากครับ